สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชวนผู้ว่ามาเล่า รายการดีๆที่จะบอกเล่าข้อมูลข่าวสารจากการเคหะแห่งชาติค่ะ รายการนี้มีขึ้นมาก็เพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้กับลูกบ้านที่พักอาศัยอยู่ในโครงการทุกๆโครงการของการเคหะแห่งชาตินั้นได้ทราบว่าตอนนี้เรามีสถานการณ์อะไรเรามีกิจกรรมดีๆอะไรเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะรายการจะมาเป็นประจำทุกเดือนผ่านทางแฟนเพจของการเคหะแห่งชาติค่ะดังนั้นท่านใดที่ชมอยู่ก็กดไลค์แฟนเพจของการเคหะแห่งชาติไว้เลยนะคะจะได้รู้ว่าการเคหะแห่งชาตินั้นมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากท่านและวันนี้ดิฉันณัฐมนต์ ภูมิพิพัฒนันท์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะอย่างที่บอกรายการของเราชื่อรายการว่าชวนผู้ว่ามาเล่าดังนั้นแขกรับเชิญจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ทางท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติขอกราบสวัสดีท่านทวีพงศ์วิชัยดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณโอปอครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเทปแรกของเราค่ะท่านคะ
ครับ
เราก็เลยจะมาทักทายผู้ที่เป็นลูกบ้านในโครงการของการเคหะแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งมีเยอะมาก
ครับ
และก็ทราบมาว่าตอนนี้ท่านมีแคมเปญที่น่าสนใจแคมเปญนี้เห็นบอกว่าจะทำให้ผู้เช่าที่อยู่ในโครงการอาคารเช่าเหมาซึ่งเอกชนนั้นดูแลอยู่แต่หมดสัญญาไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ได้มีการทำสัญญากับการเคหะเรื่องราวเป็นยังไงเรียนเชิญเลย
ครับก็ต้องเรียนทางคุณโอปออย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วการแข่งชาติเนี่ยเรามีที่พักอาศัยหรือบ้านเนี่ยนะครับอยู่ 742,000 หน่วยนะครับในช่วง 48 ปีที่ผ่านมานะครับของการแข่งชาตินะครับเรามีห้องที่เป็นพักอาศัยแบบเช่านะครับอยู่ประมาณ 60,000 ห้องนะครับเราบริหารเองนะครับประมาณ 26,000 นะครับอีกประมาณ 34,000 หน่วยเนี่ยเราให้ภาคเอกชนนะครับมาช่วยบริหารนะครับเหมือนกับเอกชนมาเช่าเหมาไป บริหารนะครับขณะนี้ก็เข้าช่วงที่หลายๆสัญญาเนี่ยนะครับก็ครบสัญญาแล้วนะครับก็คิดว่าถึงเวลาที่การแข่งชาติต้องกลับมาดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านจุติไกรฤกษ์นะครับที่อยากให้เราได้เข้ามาช่วยนะครับพี่น้องประชาชนในช่วงโควิดและก็ที่สำคัญก็คือในอนาคตเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับในอีก3ปีข้างหน้าหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับกว่าที่จะฟื้นคืนตัวมาพี่น้องประชาชนก็คงได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกแล้วก็ได้มอบนโยบายไปที่ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีก็มอบนโยบายไปที่การแห่งชาติว่าให้ไปหาทางคิดนะครับว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับเราก็มองว่าในเมื่อสัญญาครบแล้วนะครับถ้าเรานำห้องต่างๆเหล่านั้นมาบริหารจัดการเองเราก็สามารถที่จะ ลดค่าเช่าห้องนะครับลงได้นะครับเนื่องจากว่าเราเป็นผู้บริหารสัญญาตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าพี่น้องประชาชนมาทำสัญญาตรงกับการแห่งชาตินะครับในส่วนที่เอกชนเข้าไปดูแลนะครับแล้วก็สัญญาของเอกชนกับการเคหะหมดเนี่ย เราก็จะไปทำสัญญาตรงกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับแรกเลยนะครับหลังจากทำสัญญาตรงกับเราท่านก็จะรับอยู่ฟรี1เดือนนะครับและแน่นอนที่สุดก็คือค่าเช่าของท่านในเดือนถัดไปก็จะลดลงจากค่าเช่าเดิมที่ท่านจ่ายให้กับภาคเอกชนและที่สำคัญที่สุดก็จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตัวสภาพแวดล้อมภายนอกให้ดีขึ้นครับเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับ
โอ้โห ฟังแล้วนี่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยลำดับแรกเลยนี่ ถ้ามาทำสัญญาตรงกับการเคหะแห่งชาติคุณก็จะได้สิทธิ์อยู่ฟรีในเดือนแรก
ใช่ครับ
อยู่ฟรีไปเลย1 เดือนนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้แน่นอนล่ะพอเราทำสัญญาตรงค่าเช่าที่เราจ่ายอยู่ก็จะถูกลง แล้วก็นอกจากนี้ค่ะแน่นอนว่าการเคหะแห่งชาติก็จะมีการทำให้การเป็นอยู่ในชุมชนนั้นดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ได้รับประโยชน์ดีๆแบบนี้เห็นบอกว่านอกจากจะมี3สิทธิประโยชน์นั้นแล้วเรื่องของการชำระเงินก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับก็ปัจจุบันทางการแห่งชาติก็พยายามที่จะเพิ่มช่องทางนะครับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสามารถไปชำระได้ที่สำนักงานของการแห่งชาติทั้งในจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพมหานครนะครับ2ท่านก็สามารถหักบัญชีธนาคารได้ตามปกติ3ก็คือเดี๋ยวนี้เรามี QR code นะครับท่านได้ QR code จากใบแจ้งหนี้แล้วเนี่ยท่านจะไปชำระที่ธนาคารไหนๆก็ได้อีก8ธนาคารนะครับหรือว่าสามารถใช้กรุงไทยเน็ตแบงค์นะครับซึ่งในนั้นก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับการแข่งชาติในการรับชำระเลยแต่ก็จะสะดวกมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับที่มีหลายสาขาที่ทำข้อตกลงร่วมกับเรานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณ5ช่องทางนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะสะดวกสบายมากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าอย่างเรื่องของเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ดี QR code ก็ดีเชื่อว่าลูกบ้านของเรานี่ก็ต้องมีการถนัดถนีเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่ามีการใช้งานแบบนี้บ่อยขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ยิ่งในช่วงของยุค
โควิด
โควิดแบบนี้ใช่เราก็จะถูกต้องค่ะท่านคะฉะนั้นเนี่ยโอปอเชื่อว่าผู้ที่ชมอยู่ต้องสนใจแล้วล่ะค่ะว่าเราจะมาทำสัญญาตรงกับทางการเคหะแห่งชาติได้อย่างไร
ทุกคนก็ใช้มือถือเป็นหลักครับ ครับก็เดี๋ยวทางการแห่งชาตินะครับเราก็จะส่งทีมงานนะครับลงไปในพื้นที่นะครับทุกพื้นที่นะครับที่เราจะรับคืนอาคารเช่าเหมาจากภาคเอกชนนะครับก็จะเข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับถึงที่เลยนะครับท่านก็สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของเรานะครับแต่เราก็จะนัดวันทำสัญญาครับ
ไม่จำเป็นต้องออกจากพื้นที่มา
ครับ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวเราเข้าไปหาเอง
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปครับให้บริการถึงที่เลยครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดที่จัดขึ้นมาแคมเปญดังกล่าวนี้ก็เพื่อลูกบ้านที่อยู่ในโครงการที่กำลังหมดสัญญากับทางเอกชนหรือเอกชนหมดสัญญากับเราแล้ว
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้นะคะถ้าคุณดูอยู่คุณฟังอยู่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน
ครับ
หรือว่าคุณนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในโครงการดังกล่าว คุณมาทำสัญญาตรงกับทางการเคหะแห่งชาติเรียบร้อยแล้วคุณก็สามารถที่จะแชร์ต่อไปได้เพื่อให้ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในโครงการที่กำลังอยู่ในสัญญาเช่าแล้วหมดไปยังไม่ได้มาทำสัญญาตรงเขาได้รู้เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆค่ะดังนั้นก็ต้องขออนุญาตให้ทางท่านผู้ว่าการ
ครับ ครับ ครับ
เชิญชวนอีกสักนิดค่ะย้ำไปเลยว่าโครงการนี้ดียังไง
ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านพักอาศัยอยู่ในอาคารเช่าของการเคหะแห่งชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาคารเช่าที่ภาคเอกชนเคยรับไปบริหารนะครับวันนี้การเคหะแห่งชาติอยากจะเข้ามาบริการท่านนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาทำสัญญาตรงกับการเคหะแห่งชาตินะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะครับแล้วก็ราคาเช่าที่ถูกลงนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านใดที่ชมอยู่และยังมีข้อซักถามในใจยังเอ๊ะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ 100% อยากจะถามเพิ่มเติม
อ๋อ call center
ใช่สามารถโทรไปได้เลยค่ะ1615 call center ของการเคหะแห่งชาติค่ะหรือถ้าชมรายการของเราอยู่แบบนี้และอยากจะฝากข้อความมาถามก็สามารถฝากได้ทาง inbox ของการเคหะแห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะฝากมาได้เลยเพราะว่ารายการชวนผู้ว่ามาเล่านี้จะมาพบกับทุกท่านทุกๆเดือนเทปนี้เราแค่ทักทายแต่เดี๋ยวเทปหน้าค่ะคำถามทุกคำถามที่คุณฝากไว้ท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติจะมาตอบทุกคำถามด้วยตัวท่านเองแน่นอนเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติท่านทวีพงษ์วิชัยดิษฐ์
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะฝากไว้นะคะสำหรับรายการของเราชวนผู้ว่ามาเล่ารายการดีๆที่จะมาพบกับทุกท่านผ่านทางแฟนเพจของการเคหะแห่งชาติทุกๆเดือนเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันแน่นอนถ้าคุณพักอาศัยอยู่ในโครงการของเราแน่นอนคุณต้องชมเพราะถ้าไม่ชมคุณจะพลาดกิจกรรมดีๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองวันนี้หน้าที่ของดิฉันโอปอลณัฐมนต์ภูมิพิพัฒนหมดลงแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าวันนี้โอปอลและท่านผู้ว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ